วงวารคนดังกับควอกก้าไลค์ไม่พุ่งได้ยังไง Bulgari จัดงานคุณพ่อบาบินโพสต์ถึงลูกสาวลิซ่าแบบนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวช่วงดึกกันสักนิดนึงค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK ของเรานะคะ ได้บินไปหาเจ้าควอกกาที่ออสเตรเลียค่ะ หลังจากที่ช่วงพักก่อนขึ้นแสดงที่คอนที่ซิดนีย์นะคะ ในช่วงเรื่องนี้ค่ะ ก็เป็นข่าวทั่วโลกกันเลยละค่ะ ทั้งเว็บนิตยสารออกข่าวทั่วประเทศออสเตรเลีย ทั้งสื่อการท่องเที่ยวเกาะเลสเนตเมืองเวสเทิร์นรวมถึงผู้มีความสำคัญนะคะ ดูแลกันทั้งเมือง คือมาให้ความสนใจทั้งมากดไลค์คอมเมนต์พร้อมกับลงข่าวนะคะ คือให้ความสนใจน้องลิซ่ากันเยอะมากๆ ลุกคือนะคะที่ลิซ่าบินไปหาเจ้าควอกกานั่นเองค่ะ ซึ่งก็ทำให้ยอดไลค์พุ่งขึ้นสูงมากๆ น้องลงได้ 5 วันนะคะ ยอดไลค์แตะ 8 ล้านไลค์นะคะ ซึ่งยอดคอมเมนต์แตะอยู่ที่ 60,000 กว่าคอมเมนต์ค่ะ ซึ่งก็จะพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆ เราคนดังนี้ต่างก็มาเม้นต์กันเพียบเลยละค่ะ ทางด้านของหนุ่มชอนเมนเดสนะคะ นักร้องนักแสดงชื่อดัง ก็ได้ไปหาเจ้าควอกกาเช่นเดียวกัน กับความเซลฟี่ยอดไลค์ก็พุ่งนะคะ 7.6 ล้านไลค์นะคะ ยอดคอมเมนต์คือเกือบ 60,000 คอมเมนต์ด้วยกันละค่ะ และคริสแฮมเวิร์สนะคะ ดารานักแสดงชื่อดังก็ได้บินไปหาเจ้าควอกกานะคะ ยอดไลค์พุ่ง 4 ล้านกว่าไลค์นะคะ ยอดคอมเมนต์คือ 20,000 กว่าคอมเมนต์นั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าเจ้าควอกกานี้นะคะช่างดูน่ารักคนดังระดับโลกต้องบินไปหานะคะ ขอเซลฟี่ด้วยน่าอิจฉาซะจริงๆ และสุดท้ายค่ะ เหมือนทางแบรนด์หรูหรา Bulgari แห่งอิตาลีนะคะ ได้มีการลง PR โปรโมทขายเครื่องเพชรหรูหราอลังการนะคะ ลงบนอินสตาแกรมของ Bulgari ค่ะ ซึ่งก็มีการขายของโปรโมทนะคะ เป็นเครื่องเพชรที่ดูอลังการ สร้างสรรค์เครื่องเพชรประดับชั้นสูง งดงามแห่งเมดิเตอร์เรเนียน ทั้งสร้อยคอ แหวนกำไลข้อมือ นาฬิกาคือหรูหรามากๆค่ะ แล้วทางคุณพ่อบาบิน CEO ของแบรนด์ Bulgari นะคะ ก็ได้ลงโพสต์รูปของลิซ่าค่ะ ลงบน IG ส่วนตัวค่ะ เป็นความทรงจำช่วงเวลาที่ดูมหัศจรรย์ที่ไม่มีวันลืมลงได้ลลิสาเธอเปล่งประกายมาก งานอัญมณีที่แสนพิเศษเท่าที่เคยมีมา ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ความลงโพสต์อวยลูกสาว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่แอดนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ เช่นเคยทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ